เหรียญสองบาทสีทอง ติดอันดับที่หนึ่งเหรียญหายาก ผลิตน้อย มีราคาน่าสะสม สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่า เหรียญหายาก เหรียญโบราณ ก่อนอื่นพี่จอยต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ บางคนท้วงติงมาว่าพี่จอยพูดก็ไม่ชัด จริงๆนะคะ พี่จอยพูดไม่ชัดจริงๆ จริงๆแล้วเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่จอยอายุเยอะแล้ว อายุมาก อ่า พูดจาก็อาจจะเพี้ยนไปบ้างนะคะ พูดอาจจะไม่ชัด ลิ้นอาจจะพันกัน ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติชมมานะคะ วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ให้ดูให้ชมเหรียญสองบาทที่หายากมากๆ เป็นเหรียญสองบาทสีทอง ติดอันดับที่หนึ่งเหรียญหายาก จำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เหรียญนี้เขาจัดอันดับมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ที่พี่จอยได้มาก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ อ่า เป็นเหรียญที่ยังใหม่อยู่นะคะ มีการซื้อขายกันถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็โอ้โหทะลุออกไป สามร้อยบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี หรือว่าผ่านการใช้งานก็มีการซื้อขายกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทอยู่ที่คนสองคนจะตกลงกันนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับเหรียญหายากเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่หนึ่งด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่จอยก็มาบอกนะคะ ถ้าหากว่าพบเจอเหรียญสองบาท เพราะว่ายังมีหมุนเวียนในปัจจุบัน ถ้าหากว่าพบเจอเงินทอนก็ลองสังเกตดูนะคะ ลองสังเกตที่ปีพศนะคะ ถ้าเป็นสีเงินก็อยู่ที่อันดับสองก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ แต่ว่าเหรียญกระสาบสีทองสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดติดอันดับที่หนึ่งเหรียญหายาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะโชคดีพบเจอ ก็เป็นได้นะคะ ถ้าหากว่าได้เงินทอนก็พลิกดูด้านหลังนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์คลุยนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเองนะคะ ด้านล่างก็จะมีบอกว่าสองบาทนะคะ ด้านขวา ก็จะเป็นคำว่าประเทศไทยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสม ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็พี่จอยจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อ่า ช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อ เหรียญใดๆนะคะ เพราะว่าลำพังพี่จอยก็สะสมไว้เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ อ่า รับซื้อเหรียญเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่าพี่จอยก็เป็นคนชอบสะสม แต่เป็นคนที่เก็บสะสมด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ซื้อ เอ่อ ขายนะคะ แต่อนาคตนะคะ อนาคตไม่แน่นะคะ อาจจะไปทำแผงขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะ หรือว่าแผงลอย นะคะ ตามตลาดอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมเจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้สวัสดีจ้า